สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ WCI กับ World p a n ุ s ที t i On แล้วก็ World p a n ไ t i ต a าน u วันนี้เราเข้ามาที่สวนทุเรียนแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดจันทบุรีซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงที่ใช้คู่หูมาจันของเราแล้วได้ผลเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเขาเลยครับมาเจอกับโชคของสวนกันเลยครับพี่ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ พี่แนะนําตัวนี้นึงครับชื่ออะไรครับผมอํานาจแสนพรมเล่นอานาจแสมชื่อเล่นแหลมชื่อเล่นคือแหลมครับอ่าพี่แหลมตรงนี้พื้นที่ไหนของจังหวัดจันทบุรีครับตรงนี้เขตอำเภอคลุงอําเภอขลุงอ่าตบลมาไัยมาไผ่ฮะครับแล้วก็จังหวัดจันทบุรีครับครับอ่ตรงสวนคือสวนทุเรียนทุเรียนของพี่แหลมครับที่ประมาณได้ไหมครับว่าทาทุเรียนทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไงแบบนเอาเอาเอกันนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงไหนครับ อ่ะตรงที่เราเจอเฉพาะตรงนี้อ่สดตรงนี้ครับอ่ะตรงนี้ประมาณสามไร่ประมาณสามไร่ทุเรียนนะต้นไม่ได้นับมันต้นเป็นต้องไม่นับไปรล้วมันมันปลูกทีทีเงนะมันปลูกทีทีกอตากับประมาณไร่หนึ่งประมาณหยิบสองต้นอ๋อครับประมาณที่ตรงนี้จะประมาณสามไร่แต่ทั้งหมดทุเรียนของพี่ทั้งหมดแล้วทั้งเล็กทั้งน้อยประมาณแปดร้อยแปดร้อยต้นหรือไร่ครับต้นครับต้นโอเคเห็นบอกว่าพี่แหลมเนี่ยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเชี่ยวชาญช่ำชองมากกับเรื่องของทุเรียนก็ว่าเซียนเซียนพอตัวเลยก็เอาเอาเอา,เอาตัวชำชองออกดีกว่าเอาตัวชำชองออกเพราะมันจะเป็นต่างทำอยู่แล้วไหมไอ,อ้ทุเร <c oughs> ียนเนี่ยแต่เห็นถามอะไรก็รู้หมดถามอะไรก็เป๊ะหมดเลยทีนี้ทํายังไงเป็นยังไงพี่ถึงได้ใช้กู่นี้ก็เอาเนื้อความจริงจริก็ซ,ซื้อเพราะความลำคันเนาะซื้อเพราะความลำคันมพวกพวกกันน่ะอา้าวพราะพวกกันก็มาขายเราก็เลยซื้อด้วยความลำคัญ ก็คุยต่างๆนานาเขาคุยว่าของเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อย่างนั้นนี่แต่เขาไม่มีต้นไม้ไงไอพวกมันดียังไงเออหนึ่งชุดลองดูซื้อลองดูอ่าตำหนิตำหนิเขาด้วยนะถ้าใช้ดีใช้ต่อใช้ไปดีด่าซุปขายเลยด่าที่มันเพราะเราโดนหลอกซ้ำซ้อนท่เดยไงเกษตรกรโดนหลอกอยู่แล้วบ่อยๆไอ้พวกใช้ไปใช้มามันบวกซะเนี่ยบวกฮะคำว่าบวกนี่หมายถึงที่พี่ได้ลองใช้ที่แรกเลยเป็นไงต้นไม้เปลี่ยนสีเลยต้นไม้เปลี่ยนสีเราฉีดละมัทกเกนวันเนี่ยจากเหลืองๆสีสินะ มันจะเปลี่ยนไปเขียวๆก่อนอ๋อต้นไม้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยจากที่มันเหลืองๆซีดๆอะฉีดประมาณหกเจ็ดวันอประมาณหกเจ็ดวันจะเห็นจะเห็นผลแล้วมีมีเขียวมาแล้วเหมือนตอบสนองอืมอะสิประมาณสิบวันฉีดเิงครับมันก็ดีบวกไงมันก็ดีขึ้นมาอีกอะประมาณฉีดสามทีกบประมาณหนึ่งเดือนครับเห็นผลชัดเจนเลยชัดเจนเลยผิดพันธุ์นี่ควรใช่อืมก็เลยตัดสินใจคือเริ่มใช้ตั้งแต่วันนั้นอะจาันนั้นจนมาถึงวันี่สี่ปีนี่ก็สี่ปีนี่ เป็นไงครับช้ำใจไหมกับการที่เราตัดสินใจได้ใช้คู่นี้ช้ำไม่ช้ำตอบเอาแค่พอใจได้ฝ่าเอาแค่พอใจเห็นบอกว่าผลผลิตที่มันชัดเจนขึ้นเป็นยังไงบ้างพี่ก่อนก่อนก่อนหน้าใช้หลังใช้เอาอย่างชัดเจนก็คือว่าหนึ่งต้นเนี่ยไว้ได้มากขึ้นหนึ่งต้นเนี่ยจะไว้ทุเรียนได้มากขึ้นได้มากขึ้นสมควรว่าอย่างตัวเนี้ยประมาณสามสิบลูกยี่สิบพัาสามสิบเนี่ยตอนเนี้ยผมมองประมาณห้าสิบลูกลนลูกอยู่ประมาณสามกิโลครึ่งโดยเฉลี่ยได้ต้นครับจะมีกว่าถือว่าบวกแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้เยอะแล้วมันจะแย่งอาหารอ่ามันไม่โตไม่โตโตก็ไม่เสมอแต่นี่ผู้มองคลอนขางอย่างเสมอเพราะเขาตันเขาเล็กอ๋อห้าสิบนี่ก็ไม่กลัวแล้ไม่กลัวไม่กลัวว่ามันจะแคะแน่แน่ผู้มองห้าสิบกขึ้นครับแล้วอย่างต้นนี้ล่ะครับพี่พี่แหลมถ้าเป็นปกติแล้วหรือพี่จะเอาไว้ขนาดไหนยังไงก็เป็นปกติทั่วไปก็้องไว้มันไม่เกินยี่สิบูกไม่เกินยี่สิบูกฮะะทุกต้นนั้นเนี่ยมีผ่าห้าสิบหมดเลยบางต้นห้าสิบหมดเลยบางต้นเป็นร้อยอืมคือเราเราไว้แบบ อยากไว้เลยอยากไวไวเอาเลยเราพอเรียนมันโตแล้วก็สายแก้ทิ้งเงิอที่ผมเห็นผ่านมาผมก็เห็นทุเรียนพวงของพี่แหลมก่อนเป็นต้นผมไ่ถึง้อยกาสิพล์หลอก็เอาไว้อย่างนั้นอ่ะมันเป็นพวงก็เอาไว้เป็นพวงก็มันผ่านไซแล้วมันผ่านไซแล้วก็เลยเอาไว้ไปครับอนี่คือความชัดเจนว่าผลผลิตจะลได้เพิ่มมากขึ้นแน่ๆเพราะเราเม่นตองไปใช่ตัวอื่นอมากมายด้วยไม่ต้องใช้ตัวอื่นให้มากเลยบางคนต้องขนอะไรน้ำปลาโลเราไม่นตองไปเออเชื่อเขาเับเอามาใส่มาใส่เป็นแบบเภทยาคนบอกก็มียาพี่บอกก็มี เราก็ไปลูกเราก็ไปชนะวิชาการครับผมอใช่ตามคำบอกเราเราดีก็เราใครเราดีก็เราไปครับใช่ดีกว่ใช่ต่อใช่ไม่ดีวไอ้นั่นรอกูไปหาอีกคนวะไอ้คนบอากูใช่อย่างงี้ดีไปเจอสิบจานกับสิบอย่างอ่ะพอเจอจานตัวนี้ตัวเดียวจานเบอร์ไปปุ๊บจานเบอร์จานเบอร์จานเบอร์แพนจานเบอร์จบละจบเลยแบบฮอร์โมนนี่ถอดทุกตัวทุกตัวเอาออกหมดเลยยาข่าม่าแรงยาลาปกติ คือใ,<ห>ให้เขาตามปกติคุณใช่กันตามปกติอแต่ฮอร์โมนดึงออกเด้เลยอฮอร์โมนต่างๆที่จะบำรุงที่จะอะไระบำรุงเลียกหลากเรืกอกใบทำให้ใบสดื่นแบงลุกให้โตแบงพูไม่ต่อ,อรวมทั้งเร่งสีด้วยเร่งสีด้วยอของคนอื่นไอ้อะไรนะโรคอะไรนะที่เขาเป็นกันทั้งอ๋อท็อปเข้าลูกโรคท็อปเข้าลูกอของทา้งท้างานพี่สาวหรือใครน้องน้องน้องสาวน้องอ่าหน้าแล้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยท็อปกำลังเข่าเว แล้วมันเดินดูของเราเราก็ไม่ใช่ยาวิเศษเกินเขาเนีเหมือนเหมือนเขาครับแต่ของเราเจอลูกหนึ่งเจอลูกหนึ่งเขาเจอก็เป็นร้อยโลแล้วนะเขาเจอกันเป็นร้อยโลแล้วนะแต่ของเราเนี่ยนะอีร้อยต้นได้เจอลูกเดียวโอ้โหคู้เรียนเราก็เป็นเหมือนดูเหมือนเขาแต่เราเจอหนึ่งลูกอะแต่เขาเจอก็เป็นร้อยละมันก็แตกต่างกันที่ใช้ไอ้คูหูเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แล้วก็โรคต่างๆมันก็จะกลับน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลง มันเจอไม่รู้เป็นดีเพราะฟุกหรือดีเพราะยาเขาไม่รับไม่รู้ดีเพราะฟุกหรือดีพระยาแต่ไม่รู้ว่าดีเพราะฟุกหรือด UH> ีเพราะยาครับแต่ว่าพี่แหลมใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วเห็นว่าปีนี้ผลผลิตเป็นไงดีครับปีนี้ถ้าทำใบชาดไปทลารผมว่าผมกล่าวว่าสี่สิบกว่าตันสี่สิบกว่าตันแน่ๆในทุเรียนประมาณร้อยแปดสิบห้าต้นร้อยแปดสิบห้าต้นสี่สิบกว่าตันแน่ๆจากที่ สมัยก่อนเคยได้ก็คือผมก็ได้มาหยิบแปดหยิบเก่าสามสิบตันแต่ปีนี้กะถึงแน่ๆสี่สิบตันเพราะมันมันมันถึงมาทุกปีไงต่างแข่งสี่ปีมันถึงมาทุกปีเลยสามแปดสามเก่าสี่สิบสามแปดสามเก่าสี่สิบแต่ปีนี้มันโดกกว่าทุกปีเลยนะคนปีนี้โดกกว่าบังคับผมว่าะดุดต่อเหมือนกันครับราคาตันลมฝาดเปลี่ยนเดียวหมดใช่เราก็ไม่รู้ม่าคิดตันแค่ไหนถูกต้องเราเคลียร์ที่อย่างเดียวแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่พี่พี่แหลมก็บอกแล้วก็คุยกับเรามาตลอดก็คือเรื่องของต้นทุนที่วว่่าจริงๆแแลล้พีหม ช่วยบอกหน่อยครับว่ามาใช้คู่นี้แล้วต้นทุนมันเป็นยังไงแบบไหนถามว่าต้นทุนลดไหมเนี่ยสติีเราไม่ได้จดอ่าไม่ได้จดแต่ผมว่าต้นทุนไม่ต่างแต่ไม่ต่างแต่ความต่างคือมันดีฝาดีกว่าผลผลิตได้มากกว่ามันดีฝาอ่าทั้งนั้นที่เอาประมาณการว่าต้นทุนเนี่ยใกล้กล้เคียงกันเลยใกล้เคียงกันนาแต่ความจุกจิกมันน้อยหลานวิชาการเคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้เคมีตัวนั้นต้องไม่ใช่อย่างนี้วิชาการเหล่านี้เราไม่เรียนกัดทิ้งเลยไม่ต้องไปศึกษามันไม่ต้องศึกษาจบ ผู่นี้เลยตอบแล้วถึงเวลาฉีดพืดมันฉีดแดดทุกระยะจริงอ่ะฉีดได้ทุกระยะเนี่ยใบอ่อนสังคนฉีดลูกเลยครับบางคนก็บอกเขากลัวใบอ่อนได้ลูกรวงหมดบอกมึงฉีดอีกพืแพทย์ไปเลยครับอาหารให้ลูกก่อนเพราะว่าใบไม่ส่งลูกเราส่งให้มันส่งให้มันเองใบก็อยู่ได้ใบก็มีอาหารกินลูกมีอาหารกินอยู่ได้อมแต่ใบอ่อนทั้งสวนนั่นเลยแล้วอีกอีกจุดหนึ่งที่พี่แหลมบอกว่าใช้ที่ใช้ตัวนี้มาตลอดจุดหนึ่งที่สําคัญเลย คือการที่อะไรทุเรียนเขาฟื้นจะฟื้นตัวอะไรอ่ะตอนหน้านี้มันเป็นยังไงคือหน้าที่ใช้หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะฟื้นตัวยากฟื้นตัวยากเราต้องงขบวนการลาดฮิวมิกเหลยกหลากไปซื้อปุ๋ยคอกมาใส่บางคนต้องฝังเข็มอะไรนั่นผมอะไรตรงรู้นะสารพัดสารเพยที่จะเอาให้มันฟื้นตัวหลังอย่างนี้พอเราใช้นี่ปั๊บนะใช้คู่นี้ลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไม่ต้องใส่ปุ๋ยขีดเบอร์แผ่นไปเรื่อยลังเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ย ผีดคู่นี้เลยเพราะกระบ,บวนการที่เราเร่งเร่งหลุดบนเนี่ยอยู่ในปุ๋ยดินเนี่ยมันกินที่มดหรอกใช่พอเราใส่นี่ปั๊บเรียงหลากใหม่มากินของตัวข้างอือใช่ไหมอะแล้วก็ชัดเจนที่สุดคือมันฟื้นตัวได้เลยเพราะก<า>ินมันเก็บกินของตัวข้างเนี่ยอาหารที่พ้อมใช้งานเลยจะไม่ต้องปรุงแต่งนะอ่พอใส่ใหม่ต้องปรุงเจ็ดวันแปดวันออย่งแต่กินดิบปรุงคอยแล้วปร<า>ุงคอยแล้วแต่จะมีมีหลักมากินแต่ไม่มีหลักไปกินบ่อยๆนี่มีหลากมากินอ่าโอ้โหเอาใบสองเราใส่ปุ๋ยใบสองเคยใส่สองกโลโลเดียวพอ ใช่ไหมการดตามปกติเนี่ยครับนี่นี่คือเทคนิคเล็กๆนะฮนะตอนนฉะนั้นนี่ตัวจริงเสียงจริงของเกษตรกรที่ทําพี่พี่แหลมทําทุเรียนมากี่ปีแล้วครับผมมองประมาณ21ปีไหมทำมา21ปีนี่ลุนผมนะลุนพ่อก็ทำาบันกันเลยคนที่ทำมาร่วม20ปีครับแล้วคือต้องถือว่ามีความรู้แล้วก็มีมีประสบการณ์เยอะมากแต่วันนี้ตัดสินใจลองใช้คู่หูสัจฉรย์นี้ด้วยความรำคาญ แต่วันนี้บอกกล่าวหมดเลยเห็นบอกว่าพี่น้องตรงนี้พี่น้องผมนี่ยขอบครัวไว้เพื่ได้สบายเลยขอบครัวเพื่อได้สบายเลยใช้หมดคนสามร้อยสามสามตีละจานสามสี่ปีนี้ใช้มาตลอดขนาดในการใช้ในการฉีดพ่นของพี่แหลมเป็นยังไงบ้างพูดถึงถึงอัตราเนี่ยนะครับผมจะเอาตัวนี้ยมาเล้งหน้าแต่หนึ่งลิตรละลายน้ําให้ได้หนึ่งลิตรครับแล้วก็ใช้อัตราสองร้อย cc มันเป็นอัตราสากลที่ผุดปั๊บอ๋อเลยเลยมันตอบง่ายไงใช้เท่าไหร่สองร้อย cc ต่อหน้าสองลิตรแต่ต้องเอาไปไลาหน้าไปเนี่หนึ่งลิตรตัวนี้มันหนึ่งลิตรอยู่แล้วครับอ่ามาทำให้ได้หนึ่งลิตรเือนกันตรงเนี้ยอ่าเราไปใส่ลงในน้ำแล้วก็ย้อนยอน้ยอนมาเข้ากันแล้วก็ตว200สง200สองร้อยใส่ถังสองร้อยใส่ถังสองร้อยใส่ถังอ๋อก็คือสรุปแล้วคู่นี้ใช้น้ำได้ทั้งหมดกี่กี่กี่พันลิตรประมาณก็ผมใช้ได้พันลิตรหนึ่งพันลิตรคู่นี้จะหนึ่งพันลิตรพันลิตรเนี่ยผมถือว่าผมโอเวอร์ดสเลยโอเวอร์ดสอ่ามันมันลดได้มันลดเป็นพันสี่พันหกได้นะเออแต่ผมใช แล้วก็ขีดเส้นตายทุกคนแนะนําอย่างนี้เพราะพามองว่ามันเกินมันแข่เปลืองตังเองไม่ได้ให้โทษถ้มถามันเกินไม่ให้โทษเราไม่สมควรเกินอ,อันนี้เราพอโอเวอร์ไปมันแข่เปลืองตังเราแข่เปลืองตังเราแต่ก็ตามโจ้จ่ะอ๋อ,อ,อ,อแสดงว่าที่พี่บอกว่าไม่ค่อยได้เช็คว่าต้นทุนเป็นยังไงก็เพราะว่าพี่ก็ใช้มันฉ่ำๆเลยให้มันเต็มเหนียวเลยคือใช่มันเป็นตังครวมไม่ดีอ่ะ,อะนั่นคือสิ่งที่ชัดเจนเลยชัดเจนชัดเจนบอกเรา ไป็ยาเปยาไม่ใช่กากๆกลัวโดนไปเต็มตัวเลยอคือโดนไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ได้ผลแล้วโดนกลับมาเลยอผมกลับเยอะมากกว่านั้นเลยเพื่มเติมตรงนี้ตอแหลใช่แต่ครบหนึ่งเดือนแล้วมีคําตอบเลยอผมไม่ใช่สามทีพอหนึ่งเดือนเนี่ยสิบวันผลสิบวันผลสิบวันผลอะไรก็ได้เห็นพี่แหลมบอกว่าพอหลังจากใช้คู่เนี้ยฉีดชุ่มชุ่มโชคโชคอย่างที่พี่แหลมว่าเนี่ยเสร็จแล้วโชคให้มันไหลลงดินไปเลย มันมันไงมันส่งผลยังไงส่งการผลพนลงดินแล้วมันเป็นยังไงบ้างดินดินหลวมตัวขึ้นดินหลวมตัวขึ้นซับน้ำได้มากขึ้นอซับอาหารได้ดีขึ้นครับคือเมื่อก่อนถือเขาใช้แล้วว่าทําไมทุเรียนกูในสวนเนี่ยปล่อยน้ำมันเยวะเจอหมดดินกูเป็นไงดินมันแข็งตัวเพราะว่าเตาดินแข็งตัวไม่ซึมหลังจากพ่นใลบนเลมันซเลยครับให้มหกลงพื้นใได้เพื่อมาปรับผาบดินอืมันจะได้ช่วยปรับเพราะว่า ตัวไคโตซานตัวนี้เวอร์แพนไคโตซานตัวนี้จะมีฤทธิ์ที่ช่วยปพพรับภาพรัปปปปพาพดินเนี่ยหลักสีผิวเดี๋ยวออกมาเนี่ยมันเจอของหลวมหรือเจออาหารเนี่ยมันก็จะเดินมากขึ้น,นแล้วมันข<ป>ยายได้ง่ายาก็กฟื้นง่ายขึ้นภูมิคุ้มกันก็เกิดโดยการฟื้นต้นอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปสร้างภูมิอะไรมันมากมันสร้างมันอยู่แล้วนะแต่เราหาโอกาสให้มันสร้างตัวมี้ก่อนไม่ใช่คนที่หลับหูหลับตาใช้นะครับใช้อย่างมีความรู้นะครับมีประสบการณ์สูงสูงแล้วกล้าใช้เวอร์แพนคู่หูมารั์คู่นี้ มาตลอด4ปีผลผลิตชื่นใจสภาพต้นสภาพดินโอเคหมดเลยนะครับนี่คืออ่พี่แหลมสั้นๆน,นิดนึงครับฝากให้คนดูนะครับว่าไอ้ถ้าไปเจอ World an, ์ล a n นคู่หูคู่มหาจัรย์คู่นี้ให้ทํำยังไงให้มั่นใจแบบไหนให้ใช้ยังไงแบบไหนลองบอกฝากหน่อยครับก็อยง่ายใช้ได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันลองสนใจลองดูหนึ่งเดือนอ่าคือสิบวันผลสิบวันผลสามครั้งคือเวลาหนึ่งเดือนนะไม่เห็นผลเลิกใช้เลิกใช้ไปเลย บริษัท<ค>เราถ้ายไม่เห็นผลจริงมากคืนเงี้ยเอาซองเปล่าขวดเปล่ามาคืนเราคืนเงินเลยคืนจันไปเลยวันนี้ก็ได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยกับการมาชมสวนทุเรียนของพี่แหลมเดี๋ยวเรายังมีโอ้โหผลมะิตเอกเห็นบอกมีกล้วยมีอะไรอีกเยอะแยะเยะเพราะมีอยู่สองอย่างที่ผมที่มีได้ได้ข้าวบ้านกล้วยกับทุเรียนโอเคเดี๋ยวเราจะได้หลังจากนั้นสวนมีมได้อย่างอื่นโอเคครับตั้งนะท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยว ทางบริษัท b c i ก็ต้องขอกับขอบคุณพี่แหลมมากที่มาให้ข้อมูลให้ความรู้แล้วก็ให้ประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่ยังไม่กล้าใช้นะหรือคนยังไม่รู้จักได้ลองใช้กันนะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แหลมมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ